รู้ไหมคะว่าการนับเวลาอาจ <coughs> พูดผิดขอย้อนกลับไปพูดใหม่ดีกว่าค่ะ รู้ไหมคะว่าการย้อนเวลาอาจเกิดขึ้นได้จริง รู้นี่ยัง การเดินทางข้ามเวลาอย่างที่เราเห็นในหนังหรือว่าละคร ปัจจุบันนะคะเกิดขึ้นได้จริง หากเป็นไปตามทฤษฎีนี้ ทฤษฎีแรกนะคะก็คือทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ ถ้าหากความเร็วบนสถานที่หรือว่าดวงดาวดวงใดดวงหนึ่งคะมีความเร็วที่แตกต่างกัน นั่นก็จะทำให้เวลาเปรียบเทียบมีค่าต่างกันด้วยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือว่ามนุษย์เราเนี่ยสามารถเดินทางท่องเวลาได้ ถ้าหากสามารถเดินทางได้เร็วกว่าแสง หรือว่าความเร็วของเราเนี่ยเทียบเคียงกับแสง เวลาก็จะเดินช้าลงได้ค่ะ มีสถานการณ์ที่สามารถพิสูจน์ได้นะคะ ว่าทฤษฎีนี้มีความเป็นไปได้ค่ะ ก็คือครั้งหนึ่งนะคะนาซาเคยใช้นักบินฝาแฝดค่ะ โดยให้ผู้พี่นะคะ บินออกไปสำรวจนอกโลกค่ะ ส่วนแฝดผู้น้องนะคะ ก็รอรับข้อมูลอยู่ที่โลกค่ะ โดยแฝดผู้พี่นะคะ ได้นั่งบนยานที่มีความเร็วถึง 28,160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความเร็วที่เร็วกว่าโลกหมุนรอบตัวเอง นั่นก็เลยทำให้เวลาบนยานของผู้พี่นั้นช้าลงค่ะเมื่อแฝดผู้พี่นะคะ บินกลับมายังโลก เมื่อคำนวณอายุของเขาทั้งสองคนแล้วก็พบว่าห่างกันน้อยลงถึง 5 มิลลิวินาทีค่ะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ ทฤษฎีนี้ก็จะทำให้เวลาในปัจจุบันนั้นช้าลงได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ 2. ทฤษฎีรูหนอน ทฤษฎีนี้นะคะ เชื่อว่าจักรวาลทั้ง2จุดเนี่ยสามารถเชื่อมเข้าหากันโดยผ่านรูหนอนค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะที่คล้ายกับการพับกระดาษเข้าหากัน แล้วก็นำดินสอไปแทงค่ะ ซึ่งดินสอนี้นะคะ ก็เปรียบได้กับรูหนอนที่ใช้ในการเดินทางข้ามเวลาค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทฤษฎีรูหนอนนี้ก็ยังคงมีปัญหาอยู่ ข้อแรกนะคะ ไม่เคยมีใครได้เคยเห็นรูหนอนนี้มาก่อน หรือถ้าหากจะค้นพบได้จริงเนี่ยขนาดก็เล็กมากๆเหมือนเส้นผมเส้นเดียวเทียบกับ 3 จักรวาลเลยค่ะ ต่อมาเป็นทฤษฎีเอนโทรปีนะคะ คือสภาพบางสิ่งบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงให้มีความยุ่งเหยิงมากขึ้น หรือว่าลดลงนั่นเองค่ะ เช่น การคนน้ำตาลในน้ำเราจะเรียกว่าเอนโทรปีของน้ำตาลเพิ่มขึ้น เพราะว่าสสารของน้ำตาลเนี่ยกระจายไปทั่วน้ำนั่นเองค่ะ หรือถ้าเราเอาน้ำเนี่ยไปแช่ช่องฟรีซเกิดเป็นน้ำแข็ง เราก็จะเรียกว่าเอนโทรปีของน้ำลดลง เพราะว่าน้ำเนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์นะคะ เชื่อว่าภาพรวมของจักรวาล สถานะของทุกสิ่งเนี่ยมีการเพิ่มขึ้น หรือเรียกว่าเป็นเอนโทรปีของจักรวาลเพิ่มขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่เวลายังหมุนไปข้างหน้าทุกวันนี้นะคะ เราอาจจะเรียกได้ว่าเอนโทรปีของเวลาเพิ่มขึ้นได้เช่นกัน ดังนั้นนะคะ ถ้าหากเราทำให้ทุกอย่างย้อนเอนโทรปีทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงแบบย้อนกลับเช่นเดียวกับเวลาค่ะ รู้นี่ยัง แม้ว่าการย้อนเวลานะคะ จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงในปัจจุบัน แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ ก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง แล้วก็อยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขมัน ฉันไม่จำเป็นต้องใช้เธอหรอก รู้นี่ยัง